คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอย นะครับประจำวันนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางของเจ๊นกเอี้ยงครับ วันนี้เจ๊นกเอี้ยงให้เด่น 627 ครับ 627 เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ดาราเกลือไกลน้ำแห่งนาคไทยพญาสัตนาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านาเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองค์นาคให้ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงา